เช็คกล้องก่อนว่ามันสว่างขนาดไหน แต่ที่แน่หมอลำก็ยังหมอลำอยู่ อันนี้เลยเรามาถึง <laughs> ใครจะไปคิดอะไรเดินเดินอยู่จะตกไอ้เหี้ยไม้แม่งทะลุลงไป <laughs> สัตว์
สไปแท็บ
คอนเทนต์คอนเทนต์ครับอันนี้คอนเทนต์
เนี่ย
คือว่าตัวกูหนักเกินไปวะ
นี่ไงทำ
โอ้
นี่นี่นี่
เห็นตูดแล้วนะอันนี้เห็นตูด
เฮ้ยเดี๋ยวคอนเทนต์เห็นตูด
ว่าว่านอนอยู่ที่เสียงดังเฮ้อ ทำอะไรวะ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์
หัน
เอ๊ะอะไรวะ
กูหันมาแล้วพี่เอฟลุกไปนั่งทำไมอ่ะ
ขัดสมาธิ
ไม่ได้นั่งขาหายไปข้างนึง
เอาจริงๆกูเดินมาก็ไอ้เหี้ยมึงอ๋อเห็นนักขัดสมาธิสตรีม
เปิดให้ก็ได้ วิชาการจัดแสง
แต่มาแล้วบอก มันเหยียบขี้อ่ะ ที่แม่งไอ้เหี้ย
อยากดูแผลอีกรอบไหม เผื่อใครชอบซาดิส
บินลงไปข้างล่าง
ลงไปสุดขาเลยครับแค่มันไม่ขามันไม่ถึงพื้นอ่ะ มันเลยไม่เจ็บมาก
แต่บ้านเหลี่ยมอ่ะ
สวัสดีครับพี่วิว มึงยังไม่เลิกโจ้เหรอเฮ้ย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 
ใส่ยัง
พี่ผมคิดว่าน้องเจ็บไหม
มันไม่ใช่ แอล อี ดี ตรงเป็น แอล อี ดี กระแสแบบสำหรับถ่ายวิดีโอ มันซื้อมาต่อ
กระตุกไหม
ห้าอัน
ไม่เลยนะ
ว่าต่อเป็นแผงใหญ่
ยังลื่นปื๊ดใช่ไหม
พี่ฟุกเขาบอกว่าพี่ฟุกพี่ฟุกเซ็ตผมอยู่
กูไม่ได้เซตมันมีแค่นี้มันเซตไม่ได้
ข้างนั้นพ่อพี่เหรอครับ
โอ้โหแม่งเอาแม่งเลยแม่งชื่ออะไรวะบอก
นี่คืออาหารเย็นนะครับอาหารเย็น โอ้โหเพิ่งจะเริ่มไดเอท วันนี้กินหนักมากเลยไม่เป็นไรคิดซะว่า cheat day เป็นการคัดสรร
คือครัวน้องแพทนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวน้องแพทนะคะวันนี้เราก็จะมาทานอาหาร ที่อร่อย
ก็จัดมาสวยมากเลย
ใช่แต่พอกินแล้วเป็นยังไง
ยัง ยังไม่ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กิน
จริงเหรอ
The fuck
มันเป็นกระต่าย
เราสั่งอะไรไปบ้าง
สั่งเนื้อกระต่าย สวัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือหมากระทุแห่หมูกระทะแห่ถูกแล้วและนี่ก็คือ หมูกระทะที่เราจะมาทานในวันนี้เป็นมื้อเย็ ของเรานะคะ เขาจัดสวยจนเราไม่อยากกินเราอยากจะคืนให้เขาเลยนะคะ นี่นะคะก็ให้ดูหน้าตาอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นตีชิ้น and it's a หมู
ที่นั่งพอหรือเปล่า
and the head cam chong and tofu ลูกชิ้น um quad ไส้กรอก egg
อุ้ยภาพชัดมาก
and the shrimp and the ผักคะน้า and ผักกาด and เอาผักบุ้งน้ำโอเค and the ดอกไม้
ดอกไม้
ชัดมาก เหี้ยอะไรเข้าปากวะแมลง
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ไม่ไม่ไม่เขาเขาไม่ปล่อยผมไงเขาซัดผมก่อนเลยเมื่อกี้ผมว่าผึ้งมันมีปัญหากับผมอะมันบินใส่ปากผมเนี่ย
ตรงนี้เป็นยำ ในส่วนของยำยำยำมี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 ยำ
ตอนนี้เรากำลังรอท่านท่านผู้หนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังนอนอยู่ ซึ่งถ้าอาหารเสร็จแล้วเราจำเป็นที่จะต้องโทรปลุกท่านคนนั้นนะครับ คือผมไม่สามารถเอ่ยชื่อเขาได้ เพราะว่ามันเป็นความลับคือท่านคนนี้เนี่ยนั่งรออยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่ากูไม่ไหวแล้วกูขอไปนอนก่อนตึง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 เฮ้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 
นี้
ชีสอะไรอ่ะ อันนี้คือ content creator อีกแล้วเหรอ
โอ้โหจัดไปเต็มข้อเลย
โดนอะไรอ่ะ เตะโต๊ะเหรอ
สะเทือนไปทั้งที่
มีแต่ content creator นะแถวเนี้ยแต่คอนเทนต์วันนี้มันจะเจ็บตัวหน่อยนะ
คอนเทนต์เจ็บตัวนั้นเลย
ขอไม่ขอไม่เป็นด้วยแล้วกันนะคะ
กินข้าวกันเถอะ
กินข้าวกันเถอะ
มันเปิดตั้งแต่บ่ายสาม
แล้วว่าพิถีพิถัน
เปิดตั้งแต่บ่ายสามผมมาถึงผมนอน ผมนอนเสร็จ
มันน่ากินเฉย
ตื่นมาก็ยังตึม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 อยู่ ผมนอนไปประมาณสามชั่วโมง
กินกัน
นอนเพราะว่าแบบยังไม่ได้นอนเมื่อวานก็นอนพักไปสามชั่วโมง จนตอนเนี้ยดูตอนเวลาแม่งจะสามทุ่มแล้ว ผมอยากรู้ว่าสามทุ่มเนี่ยมันจะตึมตึมตึมอยู่ไหมสวัสดีครับ
ตรง
ขอเชิญประกาศเปิดงานหน่อยครับ อันนี้คือไมค์
สวัสดีครับ
ครับ ใจเย็นใจเย็นไปละทุกคนผมไปกินข้าวแล้วเจอกันนะครับปิดงานไปที่แทนนี่แล้วกันทำไมสรุปมันมีปลาจริงๆเหรอไม่มีใครตื่นเลย แล้วผมดันตื่นก่อน ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วมั้งแล้วมันนอนกิ้งไปกิ้งมา แต่ว่ามันร้อนอ่ะห้องอยู่ดีมันก็ร้อนแบบงงๆก็เลยตื่น นี่มีปลาด้วยอ่ะ เห็นนะเห็นตัวปลาเลยอะเห็นไหมทุกคนเห็นตัวเห็นปลากันปะนี่เห็นไหม ปลาโคตรเยอะผมเพิ่งเห็นว่าปลามันโคตรเยอะเลย เห็นปลากันปะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันนะ แวะมาเก็บภาพบรรยากาศสักนิดนึง หาที่นั่งกัน
Snake, are you okay? Snake? Snake!